จำนวนหลายคัน นะครับเป็นลูกหลานของกันทรลักษ์ทั้งสิ้นนะครับ การแข่งขันก่อนที่จะทำการแข่งขันนะครับ ก็จะให้ ทุกท่าน นักแข่งนะครับได้ดู สาวสวยขาขาวซะก่อนก่อนที่จะบิดเครื่องรถออกไป นะครับให้น้ำลายไหลก่อน นะครับเรามีวันนี้เรามีน้องพริตตี้ สาวสวย เอายกขึ้นแล้วบอกว่าสตาร์ท มันก็ยกใกล้แต่หลับที่แลนออกท่านบ่ล่ะ <laughs> เอาสตาร์ทเครื่อง เอาเบิ้งบานี่ มันเอาอีหลีเราไว้สิไปก่อนมู เอาออกมาเลยครับ เอามา สุดบิดสุดมันนะครับ เอาเอาเบิ้ง เอา เอาดูว่าไผจะเป็นไผ <laughs> แต่รู้ก็แล้วกัน ยี่สิบสองจากกันทรลักษ์เช่นกันนะครับ เอามาจากกันทรลักษ์ เอาเอาเบิ้ง เอาสีเหลืองยังเป็นตัวนำอยู่นะครับ อ่าครับ ด้วยซูซูกิแล้วก็ตามด้วยยี่สิบสองมนเมืองเหนือ นี่แหละครับคือนักบิดนักแข่งหัวใจนักสู้กินกระเท่งกระทิงแดงราคาพวกนี้
ถอยพี่ถอยออกจากตรงนี้เนี่ย
อันดับที่สามเจ้าทอมเป็นยังไงทอมมี่ทอมมี่ ทอมมี่ แดงไหม ทอมมี่ไป ไล่เข้าไป พวกนี้ไหน หนึ่งสองสามเอา ไม่รู้ว่าไผเป็นไผแล้วนี่ ดูเอาเองนะครับใกล้แล้วนะครับ บอกเลยไป จังสันบอ อันผู้ทั้งเวทีเจ้าคือบ่ทายแน่พอ <laughs> อ่ะ เป็นการขับเคี่ยวกันอย่างเมามันนะครับจากทีมงานของ อัตลักษณ์ทุกคน
เออพระดองออกจากตรงนี้แล้วผมไปยืนอยู่ไกลๆผม
นี่เป็นเจ้าของหมายเลขเก้า ไป อันดับที่หนึ่งไม่รู้ว่าหายไปไหน รายชื่อไม่มีครับ ไปเรื่อยๆ จักเบอร์ไหนล่ะออกก่อนเบอร์ไม่มีเบอร์นะครับ สีเหลืองอารามก็แล้วกัน สีเหลืองอารามก็คือคุณชูจิต ติดตามทุกคนน้ำเหนือนะครับเท่าแก่สวนยาง จากน้ำยืน แล้วก็ติดตามไปนะครับ อ่านชื่อไม่ออกเบอร์หนึ่ง คนที่สามคนที่สี่ คนที่สี่ใคร ที่ สี่สี่มาด้วยนะครับเรียกกันหน่อย ไปในเรื่องปัญหาว่าไผจะเป็นไผ โอ้ยว่าไงหาสีเหลืองถึงทุ่มนี้ไม่ไงเนาะ ขอเลือก ขอความกรุณามุ่งที่ อยู่ข้างหน้า บารมพิธีนะครับ ท่านประธานในพิธีท่านนายกเรามองไม่เห็นเลย ขอความกรุณาหลีกออกนิดนึง อันนี้เป็นแค่เรียกน้ำย่อยนะครับ วันนี้เรามีฝีมือระดับประเทศไทย จะมาโชว์ ให้พี่น้องได้ชมด้วย นะครับ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของเรามีโอกาสได้ดู จากความสามารถพิเศษของนักแข่ง ของคนภาคอีสานเรานะครับ ที่สิบสองก็ ที่สองโยม อ้าวเข้าเหรอเข้า ใช่แล้ว จ่าต้อยไปไหนแล้วจ่าต้อย โอ้ยหัวกระพาน จ่าต้อยเลยเอ้าเข้าเส้นชัยแล้ว อ่ายกมือไปแหวกกันเลยนะครับคนกันทรลักษ์เราคิดทีมกันนะครับจ่าต้อย ยกล้อ นะครับ เอาคนที่เข้าที่หนึ่งนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะครับ เอามาขึ้นมารับรางวัลเลยนะครับ เอาเอาช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ต่อไปเป็นรุ่นซุปเปอร์คัพชาวบ้านนะครับ ซุปเปอร์คัพชาวบ้านเอาช่วยกันด้วยนะครับมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้ว การที่จะเป็นนักขับขี่ได้ หนึ่ง จะต้องร่างกายแข็งแรง นะครับสองจะต้องใจสู้ สามจะทำ ก็จะตกรอบไปได้ นะครับวันนี้คือการเป็นนักแข่งที่ดี ใช้ความสามารถเฉพาะตัวอย่าให้เกิดอุบัติเหตุได้ อ่ะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนิดหน่อย เอารุ่นซุปเปอร์คัพชาวบ้านครับ ลงสนามได้เลย รับรางวัลไหม รับเลยใช่ไหมเอาคนที่ เอากี่ทีมสิบหก สิบห้า หนึ่งถึงสิบห้านะครับ ลำดับที่หนึ่งถึงสิบห้าขึ้นบนเวทีเลยครับรับรางวัล รับถ้วย